สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 27 เมษายน 2565 เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นข่าวสารทั่วไป ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในกลุ่มต่างๆ รวมถึงเรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ ค่าบริการของไปรษณีย์ก็มีการปรับมาม่าก็อั้นไม่ไหวแล้วนะครับ ขึ้นราคาเรียบร้อย รวมถึงสินเชื่อ SME ธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็กนะครับทางด้านธนาคารออมสินมีปล่อยสินเชื่อ รวมถึงผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับมีรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มต่างๆ อย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันกับ Anews Time ครับ ไปเริ่มกันที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 ก่อนเลยนะครับ วันนี้ในเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานมีการโพสต์คลิป การสัมภาษณ์ท่าน รองเลขาธิการ สำนักงานประกันสังคม แล้วก็โฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับ คุณรัตดาแซ่ลี ท่านได้ตอบคำถามของประชาชนที่โทรศัพท์เข้าไปสอบถามในรายการครับว่า เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ป่วยโควิด ติดรักษาตัวอยู่ที่บ้าน 10 วันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านนี้นะครับ มีการโทรประสานเจ้าหน้าที่ผ่านเบอร์โทรของสปสช. คือ 1330 แล้วก็ได้รับการประสานว่าให้ ติดต่อขอรับยาเรียกว่าเจอแจกจบนะครับกับคลินิกแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับ ทางคลินิกก็ออกใบรับรองแพทย์ให้เสร็จ แต่เมื่อไปดำเนินการแจ้งเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 3 ดินแดง ปรากฏว่าพอผ่านไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ มีจดหมายหนังสือแจ้งมาว่า ไม่ผ่านการพิจารณาก็คือเบิกเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยไม่ได้ ทั้งที่ส่งเงินสมทบครบ ตามเกณฑ์เงื่อนไขคือ 3 ใน 4 เดือน นับจากเดือนที่เกิดกรณีเจ็บป่วย คำตอบที่ได้จากท่านโฆษกประกันสังคมก็คือนะครับ ตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมกำลังเร่งแก้ไขระเบียบ ซึ่งจะต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงนาม เพื่อประกาศใช้โดยทั่วกันทั้งประเทศ ที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่านะครับท่านใดที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เมื่อท่านตรวจโควิด ไม่ว่าจะเป็นตรวจด้วย RT-PCR ตรวจด้วยชุดตรวจ ATK นะครับเข้าสู่กระบวนการเจอแจกจบ ไม่ว่าท่านจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชั้นหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลที่มีเตียงนอนนะครับ หรือ คลินิก ที่เข้าร่วม ตอนนี้ท่านจะต้องเก็บใบรับรองแพทย์เอาไว้นะครับโดยเฉพาะคลินิกไอ้ที่โรงพยาบาลไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ที่คลินิก ตอนนี้ประกันสังคมกำลังเร่งแก้ระเบียบเพื่อให้สามารถ เบิกกรณีเจ็บป่วยได้นะครับไม่ว่าท่านจะเข้าสู่กระบวนการรักษาผ่านโรงพยาบาลชั้นหนึ่งใบรับรองแพทย์จากแพทย์ชั้นหนึ่งก็คือโรงพยาบาลที่มีเตียงผู้ป่วยในนะครับหรือจะเป็นใบรับรองแพทย์จากคลินิกที่เข้าร่วม ท่านก็สามารถเบิกหรือว่าขอรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้กับสำนักงานประกันสังคมหากว่าท่านส่งเงินสมทบครบตามเงื่อนไขนะครับเพราะนั้นตอนนี้อยู่ในระหว่างการแก้ระเบียบ ท่านผู้ชมสามารถส่งเรื่องไปได้นะครับวันนี้ ท่านโฆษกประกันสังคมสอบถามด้วยนะครับว่าที่มีหนังสือแจ้งไปว่า ไม่เข้าหลักเกณฑ์หรือว่าไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับเงินชดเชยเนี่ย ท่านโฆษกถามว่าเป็นพื้นที่ไหนนะครับคำตอบจากประชาชนที่โทรศัพท์เข้าไปก็คือเป็นพื้นที่3เขตดินแดง เพราะนั้นก็สื่อนะครับท่านโฆษกบอกว่าเดี๋ยวจะมีหนังสือเวียนไปยังสำนักงานประกันสังคมพื้นที่สาขาจังหวัด ทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลนี้ตรงกันว่าทางสำนักงานประกันสังคมส่วนกลางกำลัง เร่งออกระเบียบแก้ไขระเบียบใหม่เพื่อให้ใบรับรองแพทย์ที่ออกโดยคลินิกที่เข้าร่วมในการ รักษาโควิดนะครับเจอแจกจบ สามารถเอามาเบิกได้นะครับท่านใดที่ป่วยแล้วก็ให้พ้นการกักตัวก่อนแล้วค่อยส่งเรื่องไปนะครับอย่าเพิ่งไปทีเดียว เจ้าหน้าที่ก็กลัวโควิดเหมือนกันอันนี้ท่านโฆษกบอกนะครับเจ้าหน้าที่ก็กลัวติดโควิดเพราะฉะนั้นเมื่อติดโควิดแล้วท่านไม่ต้องรีบนะครับมันสามารถเบิกย้อนหลังได้2ปี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์บทสัมภาษณ์ของท่านโฆษกประกันสังคมเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับท่านใดฟังผมแล้วยังอาจจะไม่เข้าใจไม่เคลียร์ก็ไปฟังท่านโฆษกประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็สรุปนะครับผู้ประกันตนมาตรา40ตอนนี้ไม่ว่าท่านจะใช้ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลชั้นหนึ่งที่มีเตียงนอนมีผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกหรือเป็นใบรับรองแพทย์จากคลินิกที่เข้าร่วมโครงการเจอแจกจบท่านผู้ชมก็สามารถขอรับ เงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยกับสำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับถ้าวงเล็บด้วยต้องส่งเงินสมทบครบตามเงื่อนไขนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรกที่ เอามารายงานให้ทราบนะครับ เรื่องต่อไปไปช่วยรายงานเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับธุรกิจขนาดย่อมกันสักนิดหนึ่ง นะครับทางด้านของธนาคารออมสินนะครับ มีการปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะครับทางเพจ Facebook GSB Society นะครับซึ่งเป็น เพจของธนาคารออมสินนะครับมีการระบุข้อความเอาไว้ว่าธนาคารออมสินเปิดให้กู้สินเชื่อ GSB SME เต็มสุขเต็ม 10นะครับ SME เต็มสุขเต็ม 10นะครับเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ SME ทุกกลุ่มกิจการนะครับทั้ง SME ที่เป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็นิติบุคคลด้วย วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 6 เดือนแรกเริ่มต้นที่ 2.99% ต่อปี ปลอดชำระเงินต้นสูงสุด 2 ปี แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 ปี นะครับ สำหรับหลักประกันการกู้นะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากออมสินสลากออมสินพิเศษพันธบัตรโฉนดที่ดินและอาคารคอนโดมิเนียมหรือจะเลือกใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ค้ำประกันสินเชื่อทั้งวงเงินกรณีกู้ไม่เกิน 5 ล้านบาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่ธนาคารออมสินทุกแห่งสาขาทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากแล้วกันท่านใดที่ประกอบธุรกิจ SME อยู่นะครับทั้ง บุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลสนใจขาดสภาพคล่องธุรกิจดูท่าแล้วจะไปไม่ไหวขาดเงินทุนหมุนเวียนก็ลองติดต่อสอบถามไปที่ธนาคารออมสินได้นะครับทุกแห่งทุกสาขาทั่วประเทศจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ เรื่องต่อไปครับไปดูเรื่องของไปรษณีย์ไทยนะครับเมื่อวานนี้มติครม.ก็มีการเคาะไฟเขียวให้ไปรษณีย์ไทยสามารถปรับ ขึ้นราคาค่าบริการนะครับ ก็สืบเนื่องจากต้นทุนต่างๆนะครับโดยเฉพาะต้นทุนด้านพลังงานก็มีปัญหาเหมือนกัน เมื่อวานนี้มติครม.นะครับมีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราไปรษณียากรและค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เสนอ ก็ ในอัตราส่วนเนี่ยเดี๋ยวดูรายละเอียดคร่าวๆนิดนึงนะครับ มีผลจากการศึกษาโครงการปรับปรุงอัตราค่าบริการไปรษณียากรของจดหมายและไปรษณียบัตรในประเทศของสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนา ประเทศไทยนะครับ TDRI เมื่ออิงกับดัชนีราคาผู้บริโภคและอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะครับจากข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทย ที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปณปัจจุบันปรับสูงขึ้นร้อยละ 38.46 นะครับจากปี 2547 พบว่าในปี 2512 อัตราค่าบริการจดหมายในประเทศที่ควรจะเป็นคือ 4 บาท 13 สตางค์ต่อฉบับ นะครับในขณะที่ไปรษณีย์ไทยได้พยายามบริหารจัดการต้นทุนให้อยู่ในกรอบอัตราเงินเฟ้อมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถบริการไปรษณีย์พื้นฐานในประเทศโดยทั่วไปถึงแก่ประชาชนในอัตราเริ่มต้น ที่ 3 บาทนะครับมีผลให้ไปรษณีย์ไทยมีภาระเชิงสังคมต้นทุนของบริการพื้นฐานในประเทศเพิ่มสูงขึ้น วัตถุประสงค์นะครับ เดี๋ยวแอดมินดูสรุปให้นิดนึงว่า จะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทางด้านไปรษณีย์ไทยนะครับมีการยืนยันว่าการปรับอัตราไปรษณียากรในระยะ3ปีแรกนะครับจะไม่กระทบ ต่อภาคประชาชนแต่ประการใดเนื่องจากเป็นการปรับอัตราไปรษณียากรเฉพาะบริการประเภทจดหมายซึ่งภาคประชาชนส่วนใหญ่มาใช้บริการฝากส่งอยู่ในช่วงพิกัดน้ำหนัก 0-10 กรัม ซึ่งมีอัตราไปรษณียากรอยู่ที่ 3 บาทเท่าเดิมนะครับและแม้ว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจสำหรับกลุ่มการเงินนะครับหรือกลุ่มอีคอมเมิร์ซและกลุ่มขนส่งและสื่อสารก็ตามแต่ก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีนัยสำคัญจนอาจเกิดการผลักภาระค่าใช้จ่ายดังกล่าวไปยังผู้ใช้บริการแต่อย่างใด นะครับ ก็เอาเป็นว่าครม.เขาเคาะแล้วนะครับครม.เขาเคาะแล้วไปดู ร่าง กฎ กระทรวงฉบับนี้กันสักนิดหนึ่ง นะครับไปดูร่างกฎกระทรวงฉบับนี้สักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าจดหมายนะครับ แยกจำแนกเป็น2ประเภทก็คือ1จดหมายประเภทซอง นะครับจะซองสีอะไรก็ตามนะครับแล้วก็2จดหมายประเภทหีบห่อ กำหนดเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับ UPU โดยมีอัตราค่าบริการให้แยกประเภทซองหีบห่อเป็น2ระยะ นะครับระยะแรกก็คือปี 65 ถึงปี 2567 จดหมายประเภทซองยังคงอัตราค่าพิกัดน้ำหนักแรกไว้ที่3บาทนะครับสำหรับ พิกัดน้ำหนักไม่เกิน10กรัม และจดหมายประเภทหีบห่อมีอัตราค่าบริการในพิกัดน้ำหนักแรก30บาท สำหรับพิกัดน้ำหนักไม่เกิน500กรัม และมีอัตราค่าบริการสูงสุด55บาทสำหรับพิกัดน้ำหนักเกิน 1,000 กรัมแต่ไม่เกิน 2,000 กรัม นะครับก็มีตั้งแต่3บาทจนถึง55บาทนะครับแล้วแต่น้ำหนัก ส่วนระยะที่2ครับตั้งแต่ปี 2568 เป็นต้นไปจดหมายประเภทซองจะปรับอัตโนมัติโดยมีอัตราค่าบริการในพิกัดน้ำหนักแรก4บาท นะครับสำหรับพิกัดน้ำหนักไม่เกิน10กรัมก็คือเพิ่มขึ้น1บาทนะครับ และมีอัตราค่าบริการสูงสุด62บาทสำหรับพิกัดน้ำหนักเกิน 1,000 กรัมแต่ไม่เกิน 2,000 กรัม และจดหมายประเภทหีบห่อจะปรับอัตโนมัติโดยมีอัตราค่าบริการในพิกัดน้ำหนัก34บาทแรก นะครับ ขอไปครับในพิกัดน้ำหนักแรก34บาท ก็คือไม่เกิน10กรัมนะครับ แล้วก็สำหรับ ขออภัยนะครับ จดหมายประเภทหีบห่อ นี่ก็เบิ้ลกันจัง เมื่อสักครู่เอาใหม่นะครับจดหมายประเภทหีบห่อจะปรับอัตโนมัติโดยมีอัตราค่าบริการในพิกัดน้ำหนักแรก34บาทสำหรับพิกัดน้ำหนักไม่เกิน500กรัม นะครับและมีอัตราค่าบริการสูงสุด62บาทสำหรับพิกัดน้ำหนัก เกิน 1,000 กรัมแต่ไม่เกิน 2,000 กรัม นะครับแล้วก็ 2 ไปรษณียบัตรของตีพิมพ์และพัสดุไปรษณีย์ไม่เปลี่ยนแปลงอัตราค่าบริการในระยะแรกก็คือปี 2565 ถึง 2567 นะครับเป็นระยะที่ 3 และระยะที่ 2 จะปรับอัตโนมัติตั้งแต่ปี 2568 เป็นต้นไปนะครับอันนี้ในส่วนของไปรษณียบัตรของตีพิมพ์และพัสดุไปรษณีย์ 3 ครับกำหนดอัตราไปรษณียากรพิเศษสำหรับไปรษณียภัณฑ์ภายในประเทศที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยมีส่วนลดสูงสุดไม่เกิน44%จากอัตราที่ขอปรับขึ้นใหม่นะครับโดยกำหนดเงื่อนไขในการใช้บริการเช่นฝากส่งของประจำต่อเนื่องฝากส่งต่อเดือนตั้งแต่ 500,000 ฉบับต่อเดือนขึ้นไปมีการคัดแยกเพื่ออำนวยความสะดวกในการส่งต่อในระบบงานไปรษณีย์ฝากส่งและนำจ่ายในเขตพื้นที่เดียวกันเป็นต้น นะครับ รายละเอียดก็ ค่อนข้างเยอะนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ลอง ติดต่อสอบถามใน ที่ไปรษณีย์ก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาจะเริ่มปรับ อะไรกันยังไงนะครับเพราะว่าทางด้านของมติครม.เนี่ย ก็เห็นชอบอนุมัติในหลักการในเรื่องของกฎกระทรวงเกี่ยวกับการ ปรับขึ้นค่าบริการแล้วนะครับเพราะว่าไปรษณีย์ไทยก็แบกรับต้นทุนไว้อยู่พอสมควรนะครับแล้วไหนจะต้องแข่งกับ บริการขนส่งภาคเอกชนที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ออกลายนะครับขนส่งภาคเอกชนชื่อดังๆ 3-4 เจ้านั่นแหละตอนนี้เริ่มออกลาย นะครับมีปัญหาในการจัดส่งพอสมควรเลยแหละเยอะแยะไปหมดนะครับ เรื่องรองสุดท้ายนะครับไปดูราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่านะครับตอนนี้บอกว่าอั้นกันไม่ไหวแล้วทีเดียวเชียวนะครับ คิดว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้คงจะเห็นราคามาม่าใหม่หรือพื้นที่ไหนมีขึ้นแล้วก็แจ้งมาได้ นะครับ ล่าสุดนะครับมีทางซัพพลายเออร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ก็มีเป็นผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่านะครับได้ทยอยแจ้งการปรับขึ้นราคาสินค้าไปยังคู่ค้าต่างๆหลังจากที่พยายามตรึงราคามาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา โดยสินค้าที่มาม่าแจ้งปรับราคาหลักๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มเส้นสีเหลืองอาทิรสต้มยำกุ้ง แหมของโปรดเลยครับ รสหมูสับเป็นต้นนะครับโดยมีการปรับราคาขายส่งเพิ่มขึ้นอีก 2-3 บาทต่อกล่อง 30 ซองนะครับ หรือ 10-15 บาท เอาเข้าไปครับหรือ 10-14 บาทต่อลัง 1 ลังก็จะมี 6 กล่องนะครับหรือ 180 ซอง ส่วนเส้นขาวเช่นเส้นหมี่น้ำใสมาม่าครับยังไม่มีการปรับราคาอันนี้ก็อาจจะต้องย้าย จากการกินต้มยำรสต้มยำรสหมูสับ ไปกินเส้นใสมาม่าน้ำใสแทนนะครับ การปรับขึ้นราคาขายส่งดังกล่าวนะครับจะทำให้ราคาขายมาม่าปรับเป็นกล่องละ145 บาทจากเดิม143แล้วก็ลังละ870 บาทจากเดิม858 บาทแล้วก็ในตลาดจะเริ่มทยอยใช้ราคาใหม่นี้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป โอ้ มีการรายงานด้วยนะครับว่าหลังจากที่ราคาขายส่งปรับขึ้นนะครับคาดว่าอีก 1-2 สัปดาห์หรืออย่างช้า 1 เดือน ราคาขายปลีกในท้องตลาดก็จะทยอยปรับขึ้นตามมาและมีความเป็นไปได้ที่อาจจะปรับขึ้นเฉลี่ยซองละ50 สตางค์ถึง 1 บาท จากเดิมที่ขายอยู่ในราคา 6 บาท พฤษภาหรือมิถุนายนนี้เราอาจจะซื้อมาม่าห่อละ 7-8 บาทกันแล้วนะครับ ทิ้งท้ายครับฝากแจ้งเตือน สภาพดินฟ้าอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีการออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 1 ในช่วงวันที่ 28 เมษายนคือพรุ่งนี้นะครับถึง 2 พฤษภาคม มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีลมกำลังแรงลมขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับในช่วงวันที่ 1 ถึง 2 พฤษภาคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด นะครับในลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้ง กรุงเทพด้วยนะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากภัยดังกล่าวโดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับและขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับ จึงขอประกาศให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับหรือโทรศัพท์ 023994012 ถึง 13 และ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นประกาศแจ้งเตือน ก็ให้ระมัดระวังนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 2 พฤษภาอาจจะเป็นช่วงที่ ติดกับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันแรงงานนะครับหยุดยาว 3 วันบางท่านก็อาจจะมีการเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวหรือกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงสงกรานต์อาจจะไม่ได้กลับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางและไปเจอพายุนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับหลีกเลี่ยงการขับรถ ในถนนที่มีฝนฟ้าคะนองตกหนักเพราะว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นถนนได้มันเกิดหลุมเกิดบ่อมันมีอะไรสิ่งกีดขวางอยู่ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเกิดอุบัติเหตุ มีอุทาหรณ์ให้เห็นอยู่เป็นประจำเพราะนั้นใจเย็นสักหน่อยนะครับถึงช้าแต่ชัวร์และปลอดภัยดีกว่านะครับนี่ก็เป็นข่าวสารต่างๆนะครับเอามาเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นประโยชน์ในการเสพข่าวในแต่ละวันนะครับท้ายที่สุดนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ